วันนี้น้องอ้อนมีรถกระบะสุดยอดสมรรถนะสูงนะคะ เป็นรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางคันนี้ตัวท็อปสุด
นะคะ และยังไม่พอนะคะ เจ้าของเดิมมีการปูพรมมาให้นะคะ มีพรมมาให้นะลูกค้าขาเป็นพรม diamond cut มาให้นะคะ อย่างที่บอกไปตัวท็อปคันนี้ลูกค้าขาจบที่นี่เลยนะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังเองนะคะ กันชนท้ายนะคะ ตัว ชุดเหล็กต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนอีกแล้วนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel วันนี้น้องอ้อนมีรถกระบะสุดยอดสมรรถนะสูงนะคะ เป็นรถที่พร้อมลุยทุกเส้นทางคันนี้ตัวท็อปสุดรุ่มท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มาด้วยพละกำลังนะ 3.0 นะคะ เครื่อง 3,000 นั่นเอง วันนี้ถูกใจใครหลายคนแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายออฟโรดสายลุยอยู่แล้วนะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้รุ่นนี้สีสันนะคะ สุดจี๊ดโดนใจใครหลายคนแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ Isuzu D-MAX SPACECAB นะคะ 3.0 นะคะ 4 wheel drive นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2015 คันนี้เป็นตัวท็อปค่ะ Z-PRESTIGE นะคะ เดี๋ยวตามน้องอ้อนไปดูเลยว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนอันดับแรกนะคะ น้องอ้อนจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าก่อนเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 3.0 ลิตร ลูกค้าขาห้องเครื่องสวยๆ กริบๆ คันนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันเลยว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนนะคะ เป็นรถปี 2015 นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องด้านหน้าของเขานะคะ เดี๋ยวซูมให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะคะ คันนี้นะคะห้องเครื่องสวยเกียร์สมบูรณ์ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานไม่มีตำหนิค่ะลูกค้าขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 3.0 DDI นะคะ VGS Turbo นั่นเองนะคะ มาด้วยพละกำลังลูกค้าขาขนาด 2,999 ซีซี 177 แรงม้านะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะคะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด น้องอ้อนบอกเลยว่า พร้อมลุยนะคะ พร้อมขับเคลื่อนทุกเส้นทางแน่นอนสำหรับตัวนี้เองนะคะ บอกได้เลยว่าในส่วนของรถคันนี้นะคะ โฉมนี้นะลูกค้าขาเขาจะเป็นโฉม minor change มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหน้าว่าคันนี้สวยแค่ไหนนะคะตัวเองเนี่ยเป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์เจ้าตลาดที่ให้ความ เท่นะคะหล่อนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยออกแบบมานะคะ ลงตัวมากนะคะ ในส่วนของสีส้มนะคะ แล้วก็กระจังหน้าที่ให้มาเนี่ยจะเป็นโครเมียมมาให้นะคะ ในรุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่า minor change นะคะ minor change มาให้แล้วเรียบร้อยในส่วนของไฟหน้านะคะเขาก็จะมีในส่วนของไฟนะคะที่เป็น daytime มาให้นะคะ
รุ่นนี้นะคะ สวยมากลูกค้าขานะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดอย่างที่บอกไปนะคะ ครบเครื่องครบองค์ประกอบแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้และสีเนี่ยโอ้โหจี๊ดมากลูกค้าขาคันจริงสีสวยมากๆนะคะ ตัวนี้เขาจะออกเป็นโทนสีส้มเข้มนะคะ มาพร้อมกับด้านข้างนะคะด้านข้างเรามาดูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ได้ยางดันลอปมาให้ค่ะลูกค้าขานะคะ ตัวนี้ดอกยางยังเต็มลูกค้าขาใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ล้อนะคะในส่วนของล้อแม็กของเขาสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้คันนี้ใส่โช้คมาให้แล้วเรียบร้อยนะลูกค้าขานะคะ เจ้าของเดิมมีการติดตั้งโช้คและเหล็กกันโคลงมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มสมรรถนะในการขับเคลื่อนเพิ่มสมรรถนะในการวิ่งนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทางแล้วนะคะ เติมน้ำมันและขับอย่างเดียวและที่สำคัญภายในสวยมากเดี๋ยวตามน้องอ้อนไปดูเลยนะคะ ในส่วนของภายในของเขานะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นรุ่นท็อปสุดมาพร้อมกับเบาะหนังมาให้ค่ะ ลูกค้าขานะคะ และยังไม่พอนะคะ เจ้าของเดิมมีการปูพรมมาให้นะคะ มีพรมมาให้นะลูกค้าขาเป็นพรม diamond cut มาให้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยครบจบที่นี่แล้วนะคะ ในส่วนของรถสวยๆคันนี้นะคะ ภายในออปชันที่ให้มาไม่เป็นสองรองใครแน่นอนสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับหน้าจอนะคะ ลูกค้าขามี navigator นะคะ ระบบนำทางมาให้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมีในส่วนของความปลอดภัยเสริมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS เองนะคะ หรือว่าถุงลมนิรภัยนะคะที่มีมาให้นะคะ ครบครันในส่วนของ รถสวยๆ แบรนด์ Isuzu เนี่ยออปชันนะคะมากๆล้นคันแบบนี้นะคะ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนสำหรับใครที่หารถนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ สมรรถนะสูงๆนะคะ ไว้ขับเคลื่อนสักคัน ไว้ใช้งานสักคันรุ่นนี้เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ ไม่แพ้รุ่นไหนเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ มาเป็นมือสองที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วน้องอ้อนรับประกันคุณภาพได้เลยว่ารถคันนี้นะ สวยมากจริงๆ ลูกค้าขานะคะ พร้อมลุยนะคะ ทุกเส้นทางกับคุณลูกค้าแน่นอนและที่สำคัญ วันนี้น้องอ้อนมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะคะ วันนี้ใจร้อนเดี๋ยวแจ้งราคาเลยแล้วกันนะคะวันนี้นะคะได้ไปเลย Isuzu นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เลขไมล์น้อยนะลูกค้าขาคันนี้นะคะ ใส่เหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของโช้คต่างๆ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มมีมาให้แล้วเรียบร้อย ได้ตัว 4x4 ยกสูงแบบนี้เอาไปเลย 459,000 บาทเท่านั้น รถใหม่ป้ายแดง 843,000 วันนี้ไม่ต้องจ่ายลูกค้าคะประหยัดงบไปในกระเป๋าได้มากถึง 344,000 บาทนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ 459,000 บาท สวยครบจบที่นี่แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของความคุ้มค่านะคะด้านหลังนะคะ มีมาให้ในส่วนของกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกไปตัวท็อปคันนี้ลูกค้าขาจบที่นี่เลยนะคะ ในส่วนของกล้องมองหลังเองนะคะ กันชนท้ายนะคะ ตัว ชุดเหล็กต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ครบองค์ประกอบแน่นอนและที่สำคัญกันชนท้ายด้านหลังนะเป็นโครเมียมมาให้แล้วนะคะอย่างที่บอกไปตัว Z Prestige นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าขา 3.0 DDI นะคะพร้อมลุยทุกสมรรถนะทุกเส้นทางเดี๋ยวตามน้องอ้อนไปดูในส่วนของเลขไมล์นะคะแล้วก็ตัวภายในกันดีกว่านะคะในส่วนของเลขไมล์บอกเลยว่าคันนี้วิ่งน้อยมากนะคะใช้น้อยวิ่งน้อยนะคะในระบบของเขาตัวนี้จะเป็นระบบ central lock นะคะทุกอย่างเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ เป็นไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะสวยมากจริงๆสำหรับรุ่นนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูเลขไมล์ไปพร้อมกันนะคะ นี่เลยตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะเป็น keyless มาให้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ นี่เลยนะคะสตาร์ทติดง่ายนะคะ ที่บอกไปว่าคันนี้นะคะพร้อมลุยจริงๆรถปี 15 เลขไมล์วิ่งนะคะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะคันนี้เลขไมล์นะคะ 161,333 กิโลเมตรเท่านั้นเองรถปี 15 นะลูกค้าขานะคะคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าใช้น้อยวิ่งน้อยแต่เน้นดูแลดีนะคะนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 161,533 กิโลเมตรนะคะบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ใช้น้อยดูแลดีนะคะเลขไมล์เนี่ยบอกได้เลยว่าเลขไมล์เนี่ยเลขไมล์แท้ๆเลขไมล์น้อยๆคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะและที่สำคัญวันนี้นะคะมาเป็นมือสองของมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วเน้นย้ำราคากันอีกรอบนึงดีกว่านะคะคันนี้ Isuzu D-MAX นะคะ 3.0 V-CROSS นะคะ Z-PRESTIGE ตัวท็อปเลยนะลูกค้าขานะคะ 4x4 นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อปี 15 วันนี้ได้ในส่วนของรถที่ดูแลดีนะคะเครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะคะพร้อมใช้งานนะคะราคาวันนี้นะคะมาเป็นมือ 2 ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะรับไปเลยค่ะ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ 459,000 บาทเท่านั้นซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีจัดเข้าไฟแนนซ์ได้อยากได้แบบไหนนะคะเน้นนะคะ inbox นะคะโทรหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ 0615415387 ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์นี้ save ปุ๊บลิงก์ไลน์ขึ้นปั๊บแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะบางคนมองว่าเอ๊ะพี่อยู่ต่างจังหวัดพี่ออกได้ไหมออกได้ค่ะลูกค้าขาออกได้ออกง่ายทุกอาชีพอยู่ที่บ้านเตรียมเอกสารให้ครบเดี๋ยวเราจะมีทางเจ้าหน้าที่ไปติดต่อประสานงานให้นะคะรอรับรถสวยๆที่หน้าบ้านของท่านได้เลยนะคะหากวันนี้สนใจแล้วโทรหาน้องอ้อน add ไลน์ที่เบอร์ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ต้องฝากไว้ด้วยกับรถยนต์สวยๆคันนี้นะคะใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์หาน้องอ้อนได้เลยนะคะส่วนวันนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะคะเราจะมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านแน่นอนสำหรับรถคันนี้มีแต่ความคุ้มค่าคุ้มราคามาให้แน่นอนวันนี้ต้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ